สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
ตอนที่เรียนปสองคุณครูถามในห้องเรียนโตไปอยากเป็นอะไรเราก็เลยบอกว่าผมอยากเป็นจิตรกรครับเป็นคนที่วาดรูปอยู่ในความฝันเรามากเลยชอบวาดรูปจะวาดรูปทุกวัน
อย่างอื่น ก็คือเข็มก็แบบมาทางนี้ตลอดเลยหรือเปล่ามีแวะมีแวะไหมคะ
ฮะ มันอยู่ในใจเราตลอดเลยครับก็พยายามจะหาวิชาที่เรียนแล้วก็มีโรงเรียนไหนไหมที่มันแบบสอนเรื่องวาดรูปอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันจุดต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยเรียนไงที่บอกว่า
อ๋อ
พอมันต่อเนื่องมาปุ๊บแล้วเราไม่ได้หยุดการเป็นศิลปินเนี่ยอิสระเนี่ยคือต้องพัฒนางานตัวเองก็ต้องอยู่กับตัวเอง
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวัลย์สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ เดือนตุลาคมก็เป็นเดือนที่หนักอีกเดือนหนึ่งของคนไทยนะคะ ตอนที่มีความทุกข์มากๆ เราก็คงจะสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะผ่านเวลานี้ไปได้ยังไงนะ ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์มีความอดทนมากกว่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ซะอีกนะคะ แค่ว่าเราไม่ได้แก้โจทย์นี้เท่านั้นค่ะ วันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียงจะพาไปพบกับคำตอบหนึ่งค่ะ ถึงเรื่องความทุกข์ความสุขในชีวิตส่วนหนึ่งอาจจะเริ่มจากความชัดเจนในตัวเองนะคะ คำคำนี้ลอยมาเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงต้นๆที่คุยกับแขกรับเชิญท่านนี้ อาจารย์ชัชวาลรอดคลองตัน ศิลปินอิสระที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ พวกเราดีใจมากนะคะ ที่อาจารย์รับนัด แล้วก็รู้ว่าเราคงจะได้ศึกษาแนวคิดเยอะมากจากศิลปินท่านนี้ค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นวันนี้เริ่มจากการที่โอ้ได้เห็นโพสต์ผลงานศิลปะของอาจารย์ค่ะ แล้วก็ดูว่าอาจารย์มีความสุขจังเลยอ่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดระบาดหนักมากๆด้วยนะคะ ก็เลยตั้งคำถามค่ะว่ากับผู้ที่ทำงานศิลปะโควิดเนี่ยจะไปสั่นสะเทือนความรู้สึกได้ เหมือนกับคนทั่วๆไปอย่างเราหรือเปล่า สำหรับคำตอบที่ได้จากการพูดคุยนะคะ มากกว่าที่ตั้งคำถามไปมีโบนัสกลับมาด้วยค่ะ ก็คือได้กลับมาถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราขาดในสิ่งใดที่อาจารย์ท่านมีให้กับชีวิต เป็นประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ อาจารย์ชัชวาลหรืออาจารย์โต้งอยู่ในวงศิลปะมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นน่าสนใจก็เพราะว่าอาจารย์รู้ตัวเองตั้งแต่ตอนไม่ถึงสิบขวบค่ะ ว่าโตไปจะต้องวาดรูป
ในวันนั้นตอนที่เรียนปสองที่จำได้คือว่าคุณครูถามในห้องเรียนไง โตไปอยากเป็นอะไรทุกคนก็เตรียมคำตอบไว้เอ่อทุกคนส่วนใหญ่
บอกไวมาก
คือมันไม่ได้ตอบจากความจริงอะตอบจากสิ่งที่
เด็กน้อย เออ
สิ่งที่นิยม
อาๆ
เช่นตำรวจทหารจริงๆในใจเราอยากวาดรูป
ๆ
อยากเป็นอาชีพอะไรที่วาดรูป
อื ม
แต่ตอนนั้นนั้นรู้จักคำว่าจิตรกรด้วยความที่เราเป็นคนตรงไปตรงมาเราก็เลยบอกว่าผมอยากเป็นจิตรกรอยากเป็นคนที่วาดรูป
แล้วครูก็แบบ
ครูก็เลยสงสัยว่าคืออะไรวาดรูปมันทำอาชีพได้เหรอเพราะสมัยนั้นมันไม่มีไง มันน้อยมากอาชีพที่เกี่ยวกับการวาดรูปอ่ะมันไม่ค่อยมีใครรู้จักผมก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับวาดรูปตอนนี้เพื่อนก็เลยเพื่อนก็เลยแบบว่า
ก็ตอบครู
มีอะไรก็มาให้เราวาดเหมือนกับว่ารู้ว่าเราชอบวาดรูปอะไรเงี้ยก็จะให้เราวาด
แต่ก็เป็นเรื่องยากค่ะ เพราะว่าความชอบฝืนกับค่านิยมสังคม ทั้งการเรียนการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การหาเลี้ยงชีพค่ะ
ตั้งแต่ตอน ป. สอง ที่แบบว่าบอกครูอะค่ะ ก็คือเข็มก็แบบมาทางนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะมีแวะมีแวะไหมคะ?
ฮะ มันอยู่ในใจเราตลอดเลยครับไม่มีเลยก็พยายามจะหาวิชาที่เรียนแล้วก็มีโรงเรียนไหนไหมที่มันแบบสอนเรื่องวาดรูปอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยที่ไม่ต้องเรียนอย่างอื่นเลยอ่ะคือมันเป็นมันอยู่ในความฝันเรามากเลยพอจบมัธยมมาผมก็มีโบรชัวร์มาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งก็มาส่งมาให้ว่าเนี่ยเปิดสอนศิลปะเป็นปีแรกเลยพอจบการศึกษามัธยมสามเนี่ย
อ๋อ เพราะว่าไม่ชอบเรียนอย่างอื่น
ก็เข้าเข้าเรียนที่นี่เลย
อ๋อ
มันพลิกมากพอเข้ามาเรียนศิลปะไอ้วิชาการมันน้อยลงมันก็เหลือวิชาที่เป็นศิลปะเยอะ
อื ม ๆ
เทอมแรกผมได้สองจุดหก
แล้วอยู่ในที่สิ่งที่ อ๋อ
พอขึ้นปีสองผมได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
อ๋อ คือได้อยู่
แล้วก็รักษาระดับ สี่จุดศูนย์ สามจุดอะไรแปดอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเลยพอเราเรียนมาปุ๊บเราก็ต่อจากศิลปะก็เข้าเรียนที่เพาะช่างต่อที่ศูนย์กลาง
อ๋อ
ศูนย์กลางราชมงคลซึ่ง
การเรียนจนถึงระดับปริญญาตรีก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่โอ๊ตเห็นว่าจริงตามที่อาจารย์โต้งวางเอาไว้ก็คือความรู้ทางวิชาการก็เป็นสิ่งจำเป็นในการทำงานศิลปะนะซึ่งจริงๆก็หมายถึงทุกงานก็ยังได้เลยค่ะ
ที่โอ๊ตเห็นน่ะในประวัติของพี่โต้งอ่ะ โอ๊ตชอบอันนึงอ่ะที่พี่บอกว่า
ครับ
เราอ่ะ คิดว่ามันน่าจะยังมีอะไรที่เราน่าจะยังรู้อีกในการที่เราจะได้เรียนก็เลย ก็เลยเข้าไปเรียนต่อในป.ตรีไป
ใช่ครับใช่ครับคือ
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกอยู่ อยู่ตามตลาดอยู่ตามบ้านอยู่ตามโรงเรียนธรรมดาจะไม่มีใช่ไหมคะไม่มีวิชา
คือตอนนั้นน่ะผมคิด ตอนปวสจบกำลังจะขึ้นปริญญาตรีเนี่ยที่ผมบอกว่ามันต้องไปเรียนที่ราชมงคลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่วิชาภาพเหมือนแต่ศิลปะมันสามารถ ครีเอทงานสร้างสรรค์อะไรที่ได้มากกว่าอีก
อ๋อ
มันมันอิสระแล้วมันเยอะมากแล้วเราก็รู้จักศิลปะของโลกแล้วตอนนั้นเราตอนนั้นเราไม่รู้เรางมโขงเราก็นึกว่าแค่วาดรูปเหมือนได้ใช่ไหม
นี่ได้แล้วดีแล้วอะไร
ผมก็เลยได้ได้ต่อเนื่องไปอีกว่าเฮ้ยอ๋อต้องต้องเรียน
คราวนี้ก็เป็นเรื่องการชั่งน้ำหนักแล้วค่ะว่าความรู้ที่มีมากพอไปบินได้หรือยัง ซึ่งอาจารย์โต้งก็เลือกที่จะบินค่ะ
ถ้าผมเรียนต่อโทคือผมต้องเป็นอาจารย์แน่นอนเลย
อะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการเป็นศิลปินเนี่ยอิสระเนี่ย คือต้องพัฒนางานตัวเองก็ต้องอยู่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มสตาร์ทแต่ตอนนั้นก็คือไปได้เร็วกว่า
อ๋อ
แทนที่เราจะเสียเวลาในมหาลัยอีก
มีวางแผนด้วย
สองสามปี จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเข้าที่ไหนผมอะขอให้ได้เรียนศิลปะขนาดอาจารย์ประเทืองท่านไม่ได้เรียนจากสถาบันอะไรท่านยังเป็นศิลปินได้เลยทำไมผมต้องเลือกว่าจะต้องเรียนสถาบันอะไร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสถาบันไหนก็ได้ที่ ที่ผมเรียนแล้ว แล้วพ่อแม่ก็สนับสนุนด้วยอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวกว่า
อืม
การจะเป็นศิลปินอิสระคงไม่ยากเท่ากับความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือ ในการเลือกและชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง อาจารย์โต้งไม่ค่อยมีความรู้สึกเชิงลบเกิดขึ้นค่ะ แค่มุ่งมั่นอย่างเรียบง่าย สิ่งนี้ก็น่าจะแตกต่างกับเราหลายคนในเวลาที่ต้องทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่ค่อยเลือกทำ เราก็มักกดดันเครียดท้อถอย จนสุดท้ายอาจจะทิ้งความฝันนั้นไป มีใช่ไหมคะ และพอจบปริญญาตรีค่ะ คราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เพราะว่าอาจารย์โต้งเริ่มออกแบบตัวเองใหม่ กับทิศทางการเป็นศิลปินอิสระ คือยอมรับในส่วนที่ต้องเชื่อมโยงกับวงการ พอๆกับการสร้างสรรค์ผลงาน ทั้งการส่งงานประกวด การนำงานจัดแสดง จนถึงการจัดงานแสดงเดี่ยวของตัวเองค่ะ
พอเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยผมก็ส่งงานประกวดมากขึ้นเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ย low profile มันก็ต้องมีโปรไฟล์
อ๋อ มันต้องมีบ้างเหรอคะ?
ในการในวงการศิลปะการที่จะทำให้คนรู้จักหรือทำให้คนสนใจ
อื ม
แม้กระทั่ง collector เนี่ยเขาก็ดูจากโปรไฟล์เหมือนกันนะครับนักสะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะคือไม่ได้คิดเรื่องนี้หรอกจริงๆอ่ะคิดว่าจะเลี้ยงชีพยังไง
อืม อืม อืม
องค์การประกวดเนี่ยมันมันสามารถทำให้งานเราออกไปโชว์ได้
อืมอือ
ใช่ไหมคือ
ๆ
มีคนจัดนิทรรศการให้ เราไม่ต้องจัดเอง
อืม ค่ะ
มีหนังสือสูจิบัตรทำให้เสร็จ แล้วก็มี collector มาดู ถ้าให้เราไปจัดเองเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะมาก แต่ละแต่ละ exhibition
อา อา ๆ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  เห็นแล้วค่ะ
แต่พอพอหลังจากที่ผมส่งงานประกวดมันก็สักพักหนึ่งผมก็อิ่มตัว ก็รู้สึกว่าอยากจัดงานแสดงของตัวเองเพราะว่าการจัดงานแสดงของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าทำให้ทุกคนเนี่ยมาโฟกัสที่เรา
อืม อือฮึอือ
ไม่ได้แบบโฟกัสหลายๆงานศิลปะหลายๆชิ้นเงี้ยใช่ไหม
ฮึ ๆ อื อ ๆ ๆ ๆ
นั่นมันเลยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าคนทำงานศิลปะในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยควรที่จะต้องโซโล่ เอางานของตัวเองจัดเดี่ยวเลยแสดงเดี่ยวสด
งานเดี่ยว
เพื่อที่จะให้คนน่ะ มาโฟกัสงานเราเต็มที่ ผมก็เลยจัดงานแสดงเดี่ยวขึ้นนิทรรศการแรกที่จัดเองเนี่ยคือจัดกับเพื่อนก่อนสองคน
ค่ะ
ลองลองลองดูก่อน
อ๋อ
รู้สึกจะปีสองพันน่ะแล้วก็
ก็ยี่สิบ ปี
เอ่อแล้วก็จัดแสดงเดี่ยวในถัดมาอีกสองปีหลังจากนั้นก็เว้นช่วงมาอีก สองสาม ปีก็จะมีแกลเลอรี่เข้ามา support ละก็จะอยากแบบสนใจแสดงกับเขาไหมเขาก็จะชวนไปเขาก็จะ
ค่ะ
จัดให้เรา
และก็มีชื่อของชัชวาลรอดคลองตันกับการเป็นศิลปินอิสระมาตั้งแต่นั้น นับวันยิ่งสร้างชื่อสร้างคุณค่าของงานมากขึ้นเรื่อยๆ เคล็ดลับที่แอบถามอาจารย์โต้งมาก็คือ ความต่อเนื่อง ปรับตัว แล้วก็พัฒนาค่ะ
การที่เป็นศิลปินน่ะค่ะ แบบขอ ถ้าในมุมของพี่โต้งอะ เรา ของเราอะเริ่มจุดติดอะตอนไหนคะ?
จริงๆมันจุดต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยเรียนไงที่บอกว่า
อ๋อ
พอมันต่อเนื่องมาปุ๊บแล้วเราไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุดว่าต้องไปทำงานที่อื่นหรือไปอะไรเงี้ยตอนแรกๆผมก็คิดนะว่าเอ๊ะหรือเราจะไปสมัครงานเพราะ
อ๋อ
ให้ทางบ้านสบายใจว่าเรามีงานมีการทำนะตอนแรกนี่ลำบากนะเพราะว่า
อา อ๋อ อา
จบมาอ้าวทำไมลูกยังนั่งวาดรูปอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้าน
ก็ส่วนหนึ่งงานประกวดที่เราขายได้ได้รางวัลบ้างแสดงแล้วขายได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาเห็นว่าเราเลี้ยงชีพได้
อะฮะ
อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ผมพยายามทำให้เขาเห็นว่า
อืม
ว่าเราไม่ได้ขอไม่ได้ขอเหมือนสมัยเราเรียนแล้วนะเราเราเรามีแล้วเรามีแบ่งให้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ต้องพยุงพยุงไปแต่ว่ามันไม่เสถียรหรอกเพราะว่าวงการประกวดมันมันไม่ได้แบบทุกครั้งอะที่เราจะได้อาจจะแสดงส่งไปแสดงแล้วอาจจะขายไม่ได้ก็ได้อย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ อืม
ก็เลยพยายามหางานที่แบบว่าเอ๊ะจะมีอะไรเสริมให้ให้เรามีรายได้ประจำตอนนั้นก็ไปสอนอยู่พักนึงครับเป็นอาจารย์พิเศษใช่
อือฮึ อ๋อมีสอน อ๋อ
ก็มีทั้งสอนแบบที่โรงเรียนสอนที่ สอนให้เขาที่บ้าน เป็นยุคแรกๆที่เดินทางไปสอนให้เขาที่บ้าน
ค่ะ ๆ
อืมสอนอยู่ สองสามปีมั้งครับแล้วก็ ลดลงลดลดลดลงก็คือแบบว่าไม่อยากสอนแล้วเพราะอยากทำงานเต็มที่ ก็ยังมีลูกศิษย์ที่ติดอยู่อะที่เขาแบบว่าอยากให้สอนอืมก็เลยแบบบางทีก็ไปสอนอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อาลูกศิษย์อืม อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่สอนแล้ว
จนเขาเข้ามหาลัยเรียนศิลปะไปเลย <laughs> จากคนชอบธรรมดาแล้วก็
อืม ค่ะ
สนใจจนแบบอยากเข้ามหาลัยทุกวันนี้เขา จบมหาลัยเรียบร้อย
เห็นความชัดเจนไหมคะ ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำ ทุกอย่างตรงไปตรงมาหมด ตรงไหนไม่ได้ก็ปรับค่ะ แล้วก็รอ มาตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมโอ๊ตถึงบอกว่าได้โบนัสกลับมาด้วย เพราะว่าคำถามที่กลับมาถามตัวเองอีกครั้งว่าความฝันที่เรามีเราเป็นอย่างไรกับมัน ถ้าวันนี้ได้มาแล้วก็น่ายินดีนะคะ แต่ถ้าเรายังคว้าความฝันนั้นมาไว้ไม่ได้ คำถามนี้สำคัญมากๆ เราจะได้ทบทวน ถ้ายังรักความฝันนั้นอยู่ หาหนทางอย่างไรแบบไหน ศิลปินอิสระท่านนี้อาจารย์ชัชวาลรอดคลองตันได้เฉลยคำตอบส่วนหนึ่งให้ท่านได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่าที่คุยกันอยู่หลายชั่วโมงไม่มีโมเมนต์ไหนเลยค่ะที่อาจารย์ไม่มีความสุข ทั้งที่กว่าจะผ่านขึ้นระดับท็อปของประเทศไทยไม่ง่าย โจทย์ความสุขนี้ก็สำคัญมากพอๆกับความฝันเป็นความจริงเช่นเดียวกัน สัปดาห์หน้าสุขแบบไทยใจพอเพียงยังพูดคุยกับอาจารย์ชัชวาลกันต่อนะคะ ท่านเป็นแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่โอ๊ตและทีมงานมีความสุขที่ได้ไปสัมภาษณ์ ศึกษาดีๆ จิตและปัญญาของเราก็สว่างขึ้น ขอบคุณอาจารย์ชัชวาลและครอบครัวด้วยนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ลองจินตนาการสิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวยเป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ การดูแลตัวเองในยุคนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ สสส ร่วมกับ สปสช เปิดตัว Persona Health คัดข้อมูลสุขภาพที่ใช่ให้ตรงกับตัวคุณ ไปติดตามระบบนี้กันเลยค่ะ การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยทำให้ประชาชนให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นโดยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อรับบริการข้อมูลสุขภาพถึงร้อยละ สี่สิบแปดจุดหก ค่ะ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลสุขภาพด้วยรูปแบบและช่องทางที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของแต่ละคน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช พัฒนาระบบ Persona Health สื่อเฉพาะคุณซึ่งจะเป็นระบบคลังข้อมูลสุขภาพเฉพาะบุคคลที่รวบรวมชุดความรู้คู่มือและสื่อรณรงค์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นค่ะ โดยจัดให้เหมาะสมกับสุขภาพแต่ละบุคคล เช่น กับเพศ กับอายุ ประเด็นสุขภาพ โรคประจำตัว การรับประทานอาหารและออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสื่อสุขภาวะ ตรงความต้องการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส บอกว่า สสส ร่วมมือกับ สปสช นำข้อมูลจากระบบ Personal Health เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ สปสช โดยมีรูปแบบเป็นปุ่มฟังก์ชันที่อยู่บนแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งต่อข้อมูลและเป็นแนวทางสร้างเสริมสุขภาพให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลสุขภาพในการดูแลตัวเองในยุคดิจิทัลแบบนี้ จะได้เตรียมความพร้อมและก็สนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงองค์ความรู้สุขภาพนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีสุขภาพดีขึ้นโดยเร็วที่สุดค่ะ
ภายใต้การเปิดแอป แล้วก็คลิกไป ใน ช่องเฉพาะที่เราพูดถึงสุขภาพของคุณเนี่ย เขา จะได้ข้อมูลที่ถูกป้อนมานะครับอันนี้คือการที่นำข้อมูลที่จำเป็นสำหรับเจ้าตัวเขาไปถึงตัว แล้วพอเขา search หาเนี่ยการ search ของเขาก็จะยิ่ง ดึงเอาข้อมูลที่ข้างเคียงเข้ามาอีก นะครับฉะนั้น Personal Health เนี่ยจึงเป็นการจัดส่งข้อมูลสื่อเฉพาะคุณให้เขาได้มีความรู้ทางสุขภาพที่จำเป็น
อืม
เราคิดว่าการใช้การจัดหมวดหมู่ที่เหมาะสมเนี่ยที่จะบอกว่าคนที่เพศนี้วัยนี้นะครับมีสภาวะสุขภาพอย่างนี้นะครับมีข้อมูลจำเพาะอย่างนี้เองเนี่ยชุดความรู้เบื้องต้นเลยที่เขาควรรู้คืออะไรนะครับก็จะเป็น จัดเป็นลำดับแรกที่ส่งเข้าถึงตัวนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ครับเราก็ต้องการการเชื่อม โยงกับข้อมูลของบุคคลนะครับซึ่งมีสถานะขั้นต้นเริ่มต้นนี้ก็คือเข้าไปในแอปสปสช
ครับ
นะครับสปสชจะมีช่องเฉพาะที่มีตราสสสอยู่ คลิกเข้าไปครับแล้วก็จะเริ่มใช้ อนาคตสมมุติว่าคลิปสปสชจะไปเชื่อมกับเป๋าตังนะครับซึ่งมีฐานคนกว้าง
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกว่า Persona Health สื่อเฉพาะคุณมีจุดเด่นก็คือการจับคู่ประวัติส่วนบุคคลกับข้อมูลการสร้างเสริมสุขภาพที่ถูกต้องที่จะช่วยให้รู้และก็ดูแลตัวเองในเบื้องต้น สามารถเข้าใช้งาน Persona Health ผ่านแอปพลิเคชันสปสช.เพื่อค้นหาข้อมูลสุขภาพได้ทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
จริงๆแอปพลิเคชันของสปสชก็ตัวง่ายๆก็คือสปสชเลย ถ้าท่านเข้าไปใน ไม่ว่าจะเป็น Android iOS เข้าไปหาคำว่าสปสชก็จะมีแอปพลิเคชันเกิดขึ้น ตัวแอปพลิเคชันนี้เบื้องต้นเนี่ยนำมาใช้เพื่อกิจการของสปสชเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบสิทธิ์ของตัวท่านการเข้าถึงบริการ แต่ต้องเรียนนะครับว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมีการใช้มากขึ้นเพราะเป็นช่องทางอันหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ในการได้รับบริการด้วยดังนั้นเราก็คิดว่า ตัวแอปพลิเคชันนี้ ในอนาคตจะเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะมาขับเคลื่อน ถ้าหากเราในขณะนี้สปช.มีข้อมูลประชากรถึง สี่สิบแปด ล้านคน จริงๆประชากรทุกคนเนี่ยมีเรามีข้อมูลหมด ถ้าเราสามารถจะผูกข้อมูลของพี่น้องประชาชนกับข้อมูลสุขภาพที่จำเป็น หรือใช้เทคโนโลยีบางอย่าง เพื่อจะบอกให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มวัยเพศที่เป็นเป้าหมายเราบอกได้ว่าท่านควรจะดูแลสุขภาพอย่างไร เราก็เชื่อว่าแอปพลิเคชันหรือว่าตัวเนี้ยก็จะสามารถ นำมาใช้งานได้ โดยเฉพาะถ้าเราสามารถจะผูกกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วของระบบสสสด้วย ก็เชื่อว่าก็จะทำให้ ระบบที่เรามีอยู่เนี่ยได้เอามาใช้มากขึ้น ดังนั้นพี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้ท่านจะมีชุดความรู้ประจำตัวท่านอยู่ใน
อืม
อุปกรณ์ หากท่านพร้อมจะเปิดขึ้นมา เราก็มีชุดความรู้ให้ท่าน ชุดความรู้ดังกล่าวก็จะเสริมกับสิ่งที่สปช.จะต้องเสริมไม่ว่าท่านจะต้องไปตรวจวัดความดันตรวจน้ำตาลต่างๆนี่ก็จะเป็นกลไกที่เราเชื่อว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
สำหรับหน่วยงานที่สนใจติดตามข้อมูลได้นะคะที่เว็บไซต์ศูนย์บริการข้อมูลสสสเพื่อใช้งาน Persona Health สื่อเฉพาะคุณแล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันสปสช.เหมือนพกพาเครื่องมือดูแลสุขภาพติดตัวไปทุกที่เลยค่ะแล้วก็ใช้งานได้ทุกเวลาด้วยนะคะซึ่งความร่วมมือของสสสกับสปสช.ในครั้งนี้จะทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวพวกเรามากขึ้นค่ะ และเราไปปลุกพลังสร้างระบบอาหารที่ยั่งยืนกระตุ้นการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนทางเลือกช่วยเกษตรกรคู่กับการสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชนค่ะ องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกปีเป็นวันอาหารโลกเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและปัญหาที่เกิดขึ้นด้านอาหารเนื่องจากอาหารเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญในการดำรงชีวิตและปัญหาความอดอยากหิวโหยเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนซึ่งทั้งหมดนี้ต้องแก้ไขด้วยความร่วมมือกันสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสต้องการให้ผู้บริโภคทุกคนตระหนักและรู้จักเลือกบริโภคในอาหารที่ดีปลอดภัยเพื่อสุขภาพของตัวเองมีความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนงานภายใต้แนวคิดพลเมืองอาหาร Food Citizenship และร่วมกันพลิกโฉมระบบอาหารที่ดีเพื่อให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนในอนาคต
สุดคือเรื่อง การขาดแคลนอาหารนะฮะ เอ่อแล้วเราก็อย่างบ้านเราเนี่ยเราโชคดีเนาะ ประเทศไทยเนี่ยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าไปเห็นภาพของต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออเขาต้องแย่งคิวกันเข้า อาหารนะฮะทำให้เราเห็นว่าเออความมั่นคงเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน อาหารถ้าเราจะทำแบบเป็นระบบนะครับ คือจะต้องดูทั้งฟู้ดเชนนะครับ ดูตั้งแต่การ ผลิตนะฮะนะครับ การกระจายนะครับ ตลอดจนที่จะเข้าถึงอาหารนะฮะ แล้วก็เมื่อเราบริโภคอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเจริญเติบโตตามวัยนะครับ สุขภาพดีเป็นต้นนะครับ การมองเพียงว่าอาหารกินเพื่อสุขภาพเนี่ยสำคัญและต้องทำแต่ไม่พอนะฮะ ต้องดูให้เห็นตลอดห่วงโซ่ของอาหารนะครับ ที่สำคัญคือ อาหารได้ตอบสนองสิ่งที่มันควรจะทำก็คือทำให้เราอิ่มทำให้เราสุขภาพดีนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้
ในช่วงวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นทั่วโลกต้องเผชิญกับความขาดแคลนอาหาร มีการแย่งชิงกักตุน เกิดปัญหาความยากจน หลายคนอดมื้อกินมื้อ และทำให้เข้าไม่ถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ผสานกับภาคการเกษตรถูกผลกระทบ ในเรื่องการลงทุน การจัดการทางการเกษตร ประสิทธิภาพการผลิตลดต่ำลง ความผันผวนของราคาสินค้าเกษตร ซึ่งจำเป็นต้องหาทางแก้ไข เพราะเกษตรกรคือบุคคลสำคัญที่จะสร้างความมั่นคงด้านอาหาร พลเมืองอาหารจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนร่วมกันเป็นได้ทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต ร่วมกันสร้างระบบอาหารเพื่อสุขภาวะที่ดี ห่วงโซ่อาหารยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ มีความเชื่อมโยงตั้งแต่ทรัพยากรธรรมชาติ การผลิต การกระจายอาหาร และการบริโภคที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย รู้จักเลือกบริโภคให้ถูกหลักโภชนาการและเหมาะสมกับช่วงวัย ผู้ดูแลโครงการสนับสนุนวิชาการและการบูรณาการระบบอาหารสุขภาวะสู่การสร้างสรรค์พลเมืองอาหาร คุณวรภาแวนวิลเลนวาดบอกว่า ผู้บริโภคยังใช้ชีวิตท่ามกลางความเสี่ยงกับระบบอาหารไม่ปลอดภัย มูลนิธิการศึกษาไทยเก็บตัวอย่างเลือดของนักเรียนในโรงเรียน สี่ จังหวัด พบว่านักเรียนถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีสารเคมีทางการเกษตรปะปนอยู่ในเลือดนอกจากอาหารที่กินไม่ปลอดภัยแล้วยังไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เนื่องจากพวกเขาจะกินแป้งและน้ำตาลเป็นหลัก วิธีการแก้ปัญหาที่ต้นทางคือการเลือกกินอาหารที่ปลอดภัย กินให้หลากหลาย กินอย่างมีคุณภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่กินอาหารที่อยู่ในระบบอุตสาหกรรมมากเกินไป ทั้งหมดนี้จะช่วยดูแลสุขภาพของแต่ละคนได้เป็นอย่างมาก
อนาคตแนวโน้มเนี่ยความต้องการในเรื่องของการบริโภคอาหารอินทรีย์หรืออาหารอินทรีย์เนี่ยมันมีมากขึ้น ผู้ผลิตเนี่ยก็อาจจะมาผลิตแบบอินทรีย์มากขึ้น ซึ่งการปรับจากเคมีเป็นอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ค่อนข้างจะยาก แต่ว่าถ้ามันมีความต้องการของฝั่งผู้บริโภคเนี่ยเอ้ยมันเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันเป็นฝั่งของ demand need อะไรอย่างเงี้ยค่ะ supply ก็ต้องปรับ ทุกคนเห็นผลกระทบทางด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นจากการบริโภคอาหารที่ไม่ปลอดภัย ผลกระทบที่เกิดต่อการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองง่ายๆค่ะ พฤติกรรมความรอบรู้ทางด้านสุขภาพของเราเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะอ้วน เอ็น ที ดี เพิ่มมากขึ้นหัวใจหลอดเลือด อันนี้มันมาจากเรื่องของการบริโภคนั้นใช่ไหมคะอ่าเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปค่ะ
การเลือกรับประทานอาหารจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การบริโภคและผลิตอาหารตามวิถีเกษตรอินทรีย์ จึงถือเป็นทางเลือกที่ดี มีผักผลไม้ปลูกตามฤดูกาลและเป็นอาหารปลอดภัย เพราะผักผลไม้ตามฤดูกาลจะเติบโตตามช่วงเวลาไม่มีสารปนเปื้อนของเคมีที่เร่งการเจริญเติบโตของพืช ผู้บริโภคและผู้ผลิตจำเป็นต้องรวมพลังความเป็นพลเมืองอาหาร ภาครัฐจำเป็นต้องสนใจและตระหนักเรื่องอาหารและการกินที่ส่งผลต่อสุขภาพทุกคน สุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อระบบอาหาร เกิดความสมดุลและความยั่งยืนด้านอาหารที่ดีในอนาคต หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงเจอกันใหม่นะคะ วันศุกร์หน้า บ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีทางททบห้า วันนี้สวัสดีค่ะ